อ่ะสวัสดีเนาะวันนี้
ครับสวัสดี
อ่าสวัสดี
ก็ได้
ก่อนครับ
อ่า
เดินทางมาจากถึงอยุธยาแล้วเนาะก็มาเจอกับพระหลวงพ่อแดงวันนี้นะอ่ะพี่แนะนำหน่อยนะ
ผมชื่อเอ่อแถวนี้ก็เรียกว่าลุงแว่นธาราสองครับอยู่ที่บางไทรอยุธยาครับ ครับผมก็มีพระที่มาจากของท่านประสงค์เจิมพรที่ให้เก็บไว้นานแล้วอ่ะ ก็อยากให้คนที่เป็นลูกศิษย์หรือคนที่สนใจทางด้านนี้ ได้ศึกษาได้รู้ว่าของจริงมันเป็นยังไง มีหลายพิมพ์ที่ที่บางคนไม่รู้จัก
ใช่ครับพี่ใช่
และไปจำผิดไปว่าเป็นของแท้ของท่าน เนี่ยบางอย่างเราทำให้สับสน
พูดง่ายๆพี่คือเล่นเก๊เป็นแท้
นะ อ่า
คนเล่นแท้กับเป็นเก๊พี่นี่นี่คือคือ
อ่า
ครับ
บางที
อัน
อ่า
อ่ะเราพูดกันตรงๆไป
นี้เขาเรียก
ใช่ใช่ใช่
เลยนะฮะครับ
อันนี้ก็เรียกพระผง
บางคน ยานวิลาศพระผงญาณวิลาศ
ญาณวิลาศ
อ่าอ่าขอ
พระผงญาณวิลาศ
ขอ
ไม่ใช่สมเด็จนะฮะ
ขอขอหน่อยได้ไหมขอขัดรายการหน่อยได้ไหมเขาบอกว่านะเล่นพระหลวงพ่อแดงเขาให้เล่นพระพิมพ์ลึกจริงหรือเปล่า
อ่า อ่า อืม
เขาว่ากันนะ
อ่า อ่าก็ดีนะได้ถามนี้นี่เรื่องก็แนะนำก่อนนี่อาจารย์ปูนะ
อ่า อ่าครับ
ผม อาจารย์ดำรง
ครับ
นะฮะพี่
อ่า
ผมครูจิ๋วครับ
อ่าครูจิ๋วนะฮะอ่ะ
ครูอ่าอ่า
ก็ก็ถามคำถามนี้ก็ดีเหมือนกันคือว่าท่านผู้ชมคนที่ติดตาม
อ่า
คนอยากเข้ามาศึกษาพระผงญาณวิลาศจะได้รู้ใช่ไหมว่า
ใช่ครับอ่า
พระหลวงพ่อแดงของจริงๆมันแบบไหน
อ่า
อืม
วรรณะของท่านเป็นยังไงยังไงที่ดูพวกนี้
ครับ
ครับ
อ่า
อ่า
ก็ถามข้อนี้ไปแล้วก็อาจจะได้รู้บ้างเนาะแต่
อ่า
อ่า ส่วนที่ยังไม่รู้ก็ยังมีอีกมากนะ
ครับ
อ่า
แต่ตอนนี้ก็ผ้ายันเหมือนว่าผ้ายันนี้
ก็
เรามีให้ดูก่อนเนาะผ้ายันแค่
อ่า
อ่า
ยกผ้ายันนี้ให้ดูก่อนเนาะว่า
อ่าครับ
ผ้ายันนี้นั้นอ่ะให้อาจารย์ดำรงคุยก็ได้นะผ้ายันนี้นะ
อ่า
ครับ นี่นะฮะผ้ายันหลวงพ่อแดงนะฮะ
อ่า อ่า
นี่นะฮะ คือ สีพื้นพื้นเนี่ยจะเป็นสีแดงอย่างเดียวแต่ดวงตาอักขระเลขยันต์จะมีหลายแบบนะฮะจะมีหลายแบบ
ครับ ครับ
อ่ะอย่างนี้ให้ดูด้านหลังนี้นะฮะ นี่นะฮะถ้ามาอย่างนี้ ไม่ต้องสืบเลยครับอย่างนี้นะฮะกระดาษอย่างนี้นะฮะคือแท้เลย
ครับแท้เลย
บางคนสงสัยเอาแล้วถ้าเกิดไม่มีกระดาษอย่างนี้ออกมามีแต่ผ้าแดงๆใช่ครับผ้าแดงๆให้ดูเนื้อผ้านะฮะ
เดี๋ยวดูที่ขาดขาดยุ่ยๆอย่างนี้
นี่ อ่าเนี่ยเนี่ยดูเนื้อผ้าเนื้อผ้าจะเป็นอย่างนี้นะฮะเนื้อผ้าจะเป็นไหม
นะ
อ่า
นะนี่นะฮะมันมันเป็นไหมทออย่างนี้นะฮะครับนี่นะฮะ
อ๋อ
ครับ
ผ้ายันนี้ส่วนมากแต่ก่อนท่านสร้างมาก็เผื่ออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะโรคอะไรนะ
นี่ฮะ อ่ามันมีโรคมาชนิดหนึ่งสมัยนั้นก็ช่วงสมัย
วัวควายที่เสียชีวิตเนาะช่วงนั้น
ใช่ใช่ครับอาจารย์โรคระบาดครับใช่ใช่ครับพี่แว่นใช่โรคระบาดแล้วสมัยนั้นคือยังไม่ค่อยมีการสร้างพระเครื่องอะไรมากมาย
อ๋อโรคระบาดในเกิด อ่า อ่า อืม
พ่อแดงท่านก็เลยทำผ้ายันเนี่ยปักไว้ตามกลางทุ่งนา บ้านไหนที่ว่าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอะไรเงี้ยนะฮะก็จะไปมัดไว้ตามใต้ถุนบ้านบ้างอะไรมั่งปักไว้อย่างเงี้ยฮะ
อืม อ๋อ
ก็เลยเป็นที่มา
เพราะฉะนั้นผ้าแดงนี่ก็มีเกือบทุกบ้านในแถบนั้นใช่ไหมครับ
นี่นะ มีครับถ้าว่าคนที่ได้จากมือหลวงพ่อแดงสมัย
อ๋อ
ที่หลวงพ่อแดงยังมีชีวิตอยู่นะฮะก็จะรู้ว่าของจริงของปลอมแบบไหน
อ่า
คนที่ได้อะส่วนมากเกือบเกือบทุกหลังคาเรือนเกือบทุกหลังคาเรือนที่จะได้ผ้ายันนี้ไว้นะฮะ
ฉะนั้น ฉะนั้นผ้ายันนี้ก็เป็นของโหนแดงชิ้นหนึ่งของหลวงพ่อแดง
ถูกต้องครับ
อ่า
ถูกต้องเลยฮะคนเพชรบุรีที่จะรู้อยู่นะฮะ
อ่า
ครับนี่นะฮะ
อ่า
ครับ ดูไว้นะฮะ
แสดงว่าแสดงว่าหลวงพ่อแดงท่านก็เมตตามาก
แล้ว
ครับผม
แล้วแล้ว
สร้างสิ่งนี้ขึ้นมา
แล้วพระของท่านก็มีหลายพิมพ์นะ
มีมีมี
พระของท่านนั้นมีหลายพิมพ์ด้วยนะเพราะว่าพระหลวงพ่อแดงนี่นะที่เอามาโชว์ให้มีทั้งอ่าเขาเรียกว่าอะไรแต้มก้านธูปก็มีนะ
อ่านี่นี่เนี่ย
นี่นี่
นี่นะ
บางคนยังไม่รู้นะฮะนี่นะก้านธูปก็มีเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหมือนอย่างนี้นะฮะสาเหตุทำไมถึงแต้มก้านธูปอ่าดูนะก้านอย่าว่าแต่ก้านธูปนะวันไหนก้านธูป
อ่า อ่า
จิ้มไม่ทันก็ยังมีเมจิกด้วยแต่ที่ที่พ่อสองทำไว้นะคือคือพูดถึงพระที่ร้อยตำรวจโทประสงค์เจิมพรสร้างยุคนั้นนะฮะอ่าอ่าเนี่ยมีทั้งก้านธูปมีทั้งเมจิกสีแดง
ใช่ อ่า อ่า อ่าท่านพูดมาได้ยินครับ อ่า
เหตุใดที่ว่าต้องทำเป็นจุดแดงไว้คือหมายไว้คือหนึ่งท่านเจ้าคุณนอได้เสกสองครั้ง อ่าแต่แต่อย่าสร้างส่วนน้อยนะ
อ่า
ก็ได้ไว้ไม่กี่ลังนะฮะเนี่ยคือเจ้าคุณนอเสกหลวงปู่แหวนเสกอ่าหลวงปู่แหวนด้วยนะฮะเนี่ย
อ่า สองครั้งใช่ไหมเสกสองครั้งที่ที่ข่าวมา
ครับเสกสองครั้งนะฮะ
อ่า
และอีกอย่างหนึ่งเอาไปให้ใครเสกไหมหลวงพ่อหลวงปู่สองวัดเจ้าฟ้าศาลาลอย
อืม
ที่ชุมพร
อ่า
นี่นี่นี่
โอ้โห
ครับนี่นะฮะก็เป็นเป็นประวัติอย่างบางคนเขาไม่เข้าใจเอ๊ะแล้วทำไมต้องมีจุดแดงอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็ได้ไขข้อสงสัยสักหน่อยใช่ไหมพี่แว่นจะได้รู้
อ่า ใช่
อ่าอ่า
เอ๊ะ
ต่อต่อไปก็เนื้อ
นี่นะดูดูด้านหลังเนี่ยเห็นไหม
อ่ะ
นี่ฮะดูเนื้อ นี่ฮะ
ใช่ไหมต่อไปเนื้อพระทำไมถึงว่าเป็นฟูและมีเม็ดทราย
ครับ โอ้อ้าว
อืม
นะ
อ้าวอันนี้ได้เฉลยนี่นี่ดูดูด้านข้างนะครับเห็นไหมเนี่ยด้านข้างพระเห็นไหม
นะ อืม
รอยเหี่ยวรอยย่นนี่นะฮะ พิมพ์จะไม่ลึกจ๋านะฮะถ้าลึกจ๋านี่ก็ ระมัดระวังเอาแล้วกันตัวใครตัวมันนะผมก็พูดตรงๆไปเลยนะ
อ่า
นะพี่เว้นนะคืออ่าพูดตรงๆไปเลย
ถูกต้องครับ การการ
อ่าถ้าลึกจ๋าแล้วก็ตัวใครตัวมัน
การจะให้ความรู้ที่ถูกต้องนะเราต้องพูดเรื่องจริงไปก่อนครับ
อ่า ครับ ผมนี่กล้าสาบานได้เลยนะที่เพราะว่าผมรับมาจากร้อยตำรวจโทประสงค์เจิมพรสมัยยังมีชีวิตอยู่
อ่า ครับ
กับตระกูลเชี่ยวนาวิน
อืม
ถ้าคลิปนี้เผยออกไปตระกูลเชี่ยวนาวินก็ยังมีอยู่ลูกหลาน
อืม
เขาจะรู้อยู่ว่าเราได้นำความจริงมาเผยแผ่แล้ว
อืม อ่า
นะพี่แว่นแต่พี่แว่นก็บุญสัมพันธ์อย่าง ได้รู้จักกับอาจารย์ปูและอาจารย์ปูก็ประสานมาทางผม
ครับ
อ่าที่ที่ที่ได้มามาพบมาเจอกันวันนี้นะเป็นการเผยแผ่บารมีหลวงพ่อนะ
โอ้โหผมดีใจมากเพราะผมรู้ว่าอาจารย์ปูจะทิ้งผมซะแล้วผมก็ตามท่านอยู่เนี่ยหายไปหลายอาทิตย์เป็นเดือนหลายเดือน
ครับครับ ครับ
เออ
นี่นี่เนี่ย
อ่ะ เอาเริ่มเริ่มต่อเลยเนาะถามข้อถามที่ว่าอ่าเนื้อพระทำไมฟูฟูเกิดจากอ่าทรายพระราชวังไกลกังวลเนาะ
ครับ นั่น
ใช่
ทีนี้อ่า
กลับมาฤกทายวันใช่ไหมสอง
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ใช่
สองที่
ใช่ครับ
อ่าสองที่ผมจำได้
สองที่สองที่ครับเอามาผสมนะเป็นมวลสารน่ะนะฮะ
อ่า ใช่ครับ
ก็ขอไปขอที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นนะฮะ
เออโหในวังที่วังมาเนี่ยมันต้องศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วครับ
ครับครับผมครับ อ่าและเกี่ยวกับเรื่องตะไบทองอีกอย่างก็มีคนถามมา
ใช่
ตะไบทองเนี่ยมันเป็น พระที่ว่าในหลวงรอเก้าอ่าพี่เว้นพอได้ข่าวก็อ่าที่ว่าพี่รู้ว่ารู้ว่ามาว่าไง
เออตอนนั้นที่สัมภาษณ์ตอนท่านอายุแปดเจ็ดท่านบอกว่า เพื่อนท่านอยู่กรมทรัพยากรธรณี
อืม
ให้มาส่วนหนึ่ง
อืม
แต่เอามาอีกที่ไหนอีกเป็นบางส่วนอันนี้ผมไม่ทราบแต่ที่กรมทรัพย์เพื่อนท่านน่ะส่วนหนึ่ง
ครับ อ่าที่กรมทรัพย์ที่มีมาทำเนื้อดิสโก้อ่าที่ดังๆอาจจะมีแร่มาก้อนหนึ่งนะฮะอ่าอ่าไอ้นี่มาทำเนื้อดิสโก้แต่เนื้อดิสโก้นี่คือเอาพูดง่ายๆในกระบวนสมเด็จของพระผงญาณวิลาศเนี่ยเนื้อดิสโก้นี่สุดแล้ว
อ่า เหรอครับอ๋อ
สุดแค่นั้นเลยฮะสร้างน้อยมีน้อยมากไม่ถึงร้อยองค์ไม่ถึงร้อยองค์ฮะใครได้ไว้ก็ถือว่า
มีน้อยมากเลย อ่า โอ้โห ถึงว่าเป็นที่ใฝ่หาของคนเลยนี่ดิโก้นี่
ครับ ครับผมนั่นแหละฮะ
อ่า
พี่ขอชมเนื้อดิสโก้ของพี่หน่อย
โอ้ได้ได้ได้ครับพี่โอ้
<laughs>
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีเนื้อดิสโก้นะไม่เอามาโชว์
ได้ได้ได้
เออต้องมานี่ลงนี่ด้วยเลย
มา อ่านี่นะฮะเนื้อดิโก้
อ่าอ่า
นี่ฮะ นี่ฮะ นี่นะเนื้อดิโก้ดูว่าทำไมถึงเรียกดิโก้อ่าอาจจะจะเล่าให้ฟังหน่อยก็ได้ที่ว่าร้อยตำรวจโทประสงค์เขาบอกผมมานะฮะ
อ่า อ่าอ่า อ่า อ่าครับ
เพราะว่ามันเป็นแร่นี้อ่ะแร่ชนิดนี้เขาได้มาก้อนนั่นนะพี่แว่น
อืม
เวลากระทบแสงไฟนึกออกไหมสมัยยุคดิโก้มันจะเว็บเว็บเว็บ
อ่า
อ่าใช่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 
เว็บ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 เนี่ยเนี่ยมันจะเว็บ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 
ดิสโก้เทคแบบดิสโก้เทคอ่า
อ่าดิโก้แท็กนะครับครับนี่นะฮะดูนะฮะทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยฮะมวลสารอัดแน่นมาก
อ่า อ๋อ
เนี่ยจะได้คนคนที่ได้ไว้ก็ถือว่าสุดแล้ว
โอ้โหนี่มันหายาก ถือสุดยอดแล้วเนื้อเนื้อดิสโก้นี่ข้อมูล
สุดของ
เป็น
อืม
ที่ผมส่องดูนะครับมันจะเป็นเพชรหน้าทั่ง
ครับ มันลักษณะมันคล้ายอย่างนั้นเลยฮะ
หรือ อ่าแร่ไพไลท์ มันจะวับแวบมันจะวับแวบเหมือนทอง
อ๋อ ใช่ใช่ฮะ
อ่ามันจะวับแวบเหมือนทอง
ถ้ากระทบแสงไฟนะหรือว่าเราส่องกลางแดดก็ได้พี่
ใช่แล้วเป็นของ เป็นของทนศึกเป็นของทนศึกชนิดหนึ่ง
ถูกต้อง ถูกต้องเลยครับพี่
แล้วอะไรที่ไม่ดีเนี่ยเขาจะปัดออกหมด
ถูกต้องครับพี่
อะไรที่ดีเนี่ยเขาจะดูดเข้ามาแล้วมวลสารจะงอก
ครับ ครับพี่
อ่ะ
ครับ
อืม
ทีนี้เราก็มาถึงที่บ้านเลยนะอยุธยาเลยทีนี้
อายุที่บางไทรอ่า
อยุธยาที่บางไทรพระชุดนี้นั้นอยู่ที่อยุธยาทั้งหมดแต่พระที่เราเคยทำทำมาของร้อยตำรวจโททรงเตรียมพลนั้นพระ
อ่า
พระที่บ้านพระพระที่บ้านพ่อเขาเลยพระที่บ้านร้อยตำรวจโทเลย
เหมือนกันทั้งหมดเลย นะ นั่นแหละ พิมพ์นั้นเหมือนกันทั้งหมดนะ
อ่า
เราอยากพิสูจน์เนี่ยที่มาเนี่ย <laughs> ที่มาเนี่ยอยาก
เราอยากพิสูจน์ที่มา
อ่า
อยุธยานี้อยากพิสูจน์ว่าเขามีพระจริงไหม
พิสูจน์ บอกตรงๆเลยอยากพิสูจน์พี่
เอ๊ะ
อืม
นี่แหละ
พี่เดี๋ยวนะผมข้องใจนิดนึงสมมติว่าผมจะเช่า องค์นี้
ครับ
เราจะมั่นใจได้ยังไงว่าองค์เนี้ยเป็นพระผงญาณวิลาศแท้ดูยังไงครับ
อ๋อเอาเอาวิธีดูนะฮะหนึ่ง
อ่า
มีกี่พิมพ์มีกี่อะไรยังไง
ยิบ อ่า พิมพ์นี่พูดง่ายๆเลยเอาเอาเราพูดถึงที่ทันร้อยตำรวจโทประสงค์สร้างแล้วกัน
ครับ ครับ
อ่า
พิมพ์จะไม่ลึกที่มีลึกลึกก็ไม่ใช่จะลึกจนแบบโอ้โห เวอร์วังนะฮะ
ที่ลงในหนังสืออะไรพวกนั้นนะ
อย่าอันนี้เนี่ยอย่างอย่างสมมุติแค่พิมพ์ลึกก็เนี่ยเนี่ยครับผมจะให้ดูเนื้อเนี่ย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 นี่
อ่า
ถ่ายถ่ายถ่าย
ก็ถือว่าลึกแล้ว นี่นะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ก็ถือว่าพิมพ์ลึกแล้ว เนี่ยอย่างเงี้ย
อ่า
เนี่ยเนี่ยเนื้อดำเนี่ยเนื้อผงใบลานเนี่ยเนี่ยฮะเนี่ย เนี่ยฮะ นี่ และเนื้อจะฟูฟูนะฮะเนื้อจะแบบไม่ตึงเปรี้ยหรือให้ดูด้านข้างด้วยนะส่งมาจะมีรอยแยกรอยยศรอยยับรอยย่นนะฮะนี่ฮะ
อ่า
และอีกอย่างนึงฮะ ตะไบสำคัญมากนะฮะตะไบทองที่อยู่ในองค์พระเนี่ยนะฮะไม่ใช่ เอาเอาอย่างนี้ละกันผมผมก็พูดให้ชัดเจนไปเลยนะถ้าว่าของก๊อปปี้มานะฮะ ตะไบเนี่ยเขาจะโรยแค่หน้าพี่แต่เนี่ยพระนะผมลองมาแล้วพระหักที่ร้อยตำรวจโทประสงค์ให้ผมนะหักทองอยู่ข้างในเนื้อเลยครับ
อ๋อ คือตะไบต้องตำอยู่ในครกหรือว่าไง
อ่าอยู่ในครกเดียวกันเลยอ่าไม่ใช่โรยฉาบไว้อ่า
อ๋อ อ๋อ
นี่ฮะมวลสารที่สำคัญพี่เล่นไม่ยากหลวงพ่อแดงเนี่ยพระผงญาณวิลาศเนี่ย
เอ๊ะแล้วมวลมวลมวลสารนี่พอจะพอจะ อธิบายได้ไหมครับว่าบรรจุด้วยมวลสารอะไรบ้าง
โอ้โหอ่ะตอนต้องให้ต้องต้องอาจารย์ปูแล้วมั้งเนี่ยมวลสารผมว่าเล่าอีกครึ่งวันก็ไม่จบนะมวลสาร
อ่าต้องผู้เชี่ยวชาญ ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญ
ต้อง
ที่
เฉพาะด้าน
ตำรานะ
ใช่ใช่
ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน
ได้ได้ได้นี่จะพูดตอนนี้ก็ได้พี่มวลสารเนี่ยอย่าว่าแต่ว่านร้อยแปดเลยมวลสารที่เก็บสะสมมานะมีทั้งของเก่าวัดหลวงพ่อทวดปีเก้าเจ็ด
อ่า อ่า
มีทั้งวัดระฆังวัดสามปื้มหลวง
วัดสามปื้มก็มีนะวัดสามปื้มก็มีนะ
วัดระฆังบางขุนพรหม
พ่อเทียนวัดโบสถ์วัดระฆัง
หลวงปู่ทวดก็มี
หลวงปู่ทวด
สมเด็จสมเด็จ วัดระฆังบางขุนพรหม
ที่หัก
ใช่
อ่า
อ่ะเศษที่หักอ่ะ
ใช่ที่หัก
ครับ
ร้อยตำรวจโทประสงค์ท่านไปเอามา
แล้วก็ แล้วก็ที่เห็นเป็นผงตะไบทองเนี่ยมันอะไรบ้างครับ
จากอ่าพระพุทธรูปที่สมัยรเก้า
ครับ
พ่อหลวงเรายังมีชีวิตอยู่นะฮะท่านไปเป็นประธานเททองหล่อพระ
ครับ ครับ
บูชาประจำวัด
ครับ ครับ
แต่ส่วนมากจะเป็นวัดใหญ่ๆนะเขาก็จะตะไบ
ครับ อ่า
อ่าตะไบตะไบทองอ่ะ
อ่า ครับ
อยู่ที่ก้นฐานใช่ไหมฮะพี่อ่าอ่าลองลองส่องมาจะเห็นเลยนะฮะ
ครับ ครับ
จะ แต่พระที่ว่าหล่อเนี่ยต้องเป็นพระประธานตามวัดสำคัญสำคัญ
ครับ
อ่าและตอนนี้ท่านร้อยตำรวจโทประสงค์เจิมพรยศขนาดนั้นน่ะท่านก็ให้ลูกน้องอ่ะท่านมีลูกน้องนะ
ครับ
ไปเอามาตามวัดต่างๆพี่เว้น
ครับ
นะไปเอามาตามวัดต่างๆแล้วก็
อ่า
มาใส่เป็นมวลสาร
ก็ถ่ายให้ทั่วแล้วนะ
อ่า
และคิดดูพระที่หล่อพระประธานที่ในหลวงรอเก้าไปไม่ใช่แต่เนื้อทองเหลืองนะครับพี่เขามีทองคำผสมอ่า
ทองคำผสม นี่คือสำคัญ
บางองค์นี่เจอเนื้อทองคำเลยเจอสะเก็ดเลยถือว่าโชคดีไปพี่เป็นก้อนเป็นชิ้นผมยังเคยเจอเลย
เออถือว่าโชคดี อืม
ทองคำเลยฮะ ในในประดา
นี่เฉพาะเฉพาะมวลสารนี่ผมได้ทราบมาว่าท่านประสงค์เทียมพรเนี่ยเป็นทหารพรานใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ใช่พลร่ม
เป็นพลร่มใช่ไหมครับ
พลร่มครับ
แล้วเขาไปทั่วประเทศ
พลร่มนี่คือท่านที่ที่ประจำท่านท่านไปทั่วประเทศอยู่แล้วอ่าอ่ายศท่านขนาดท่านท่านท่านเป็นเหมือนระดับนายแล้วใช่ไหมฮะท่านจะไปทั่วไปหมดเลยแต่สาเหตุที่ท่านได้มาสร้างพระผงญาณวิลาศเนี่ยร่มท่านไม่กลาง
ครับ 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 อ๋อ
<laughs> ร่มไม่กลาง
ผมผมผมได้ทราบว่าเก็บมวลสารนี่มาถึงยี่สิบปีนะ
กว่าด้วยพี่
ยี่สิบกว่าปีแล้วก็ถึงจะเอามา
กว่ากว่าครับ มาทำเป็นพระ
ถึงจะมาทำเป็นพระ
ครับ
มวลสารนี่นะเผื่อจะได้มาทำพระนี้ก็ปลุกเสกสองร้อยกว่าวัดนะ
มวลสารนี่ครบเลย โอ้
จริง
สองร้อยกว่า
โอ
ครับพี่สองร้อยกว่าวัด
วัดสองร้อยกว่าพิธีนะ
สองร้อยกว่าพิธีอ่ะ
ก็เฉพาะเฉพาะว่าผงสมเด็จ
นะ
ผงพระสมเด็จผงหลวงพ่อทวด
หลวงผงหลวงปู่พริ้ง
แล้วก็
หลวงปู่พริ้ง
ผงหลวงปู่พิง วัดบางประกอบนะ
ใช่
ครับ
แล้วก็ยังมี
ใช่
ตะไบทอง
ครับ
แล้วก็ยังมีดินอีก
ดินอีก
มีน้ำมนต์อีกมีว่านอีก
ครับน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศอีกอะพี่ เด้อ
และต้องสำคัญเลยคือต้องมีทราย
ใช่ใช่สายพระราชวังไกล
นี่นี่
สาย
ทรายพระราชวังคือคือทรายจะเยอะ
กังวล
ครับ
อ่า
นะคือว่าเป็นสถานที่ในหลวงเราอยู่วังของในหลวงรเก้าใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ว่างั้นนะนะฮะท่านก็ไปเอาทรายจากตรงนั้นมาเป็นมวลสารผสมด้วย
ครับ ครับ อ๋อ
อ่าเวลาส่องขึ้นมาเห็นไหมเนื้อจะออกฟูๆจะเห็นเลยอ่ะนะฮะ
ครับ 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 แล้วมีทำเลียนแบบไหมครับ
มีเลียนแบบเยอะแยะเดี๋ยวนี้แต่แต่
ชอบชอบชอบยังไงบอกนะชอบแบบเลียนแบบไหม
แต่อันนี้แท้ แต่อันนี้แท้
เอ๊ะมี
เนี่ยดูดูคุณแผน
เอ๊ะมี เอ๊ะมีพี่มีอยู่ตอนหนึ่งตอนที่สัมภาษณ์ท่านบอกตอนอายุแปดสิบเจ็ดท่านอยู่บนเตียงอ่ะท่านบอกมีอยู่ครั้งหนึ่งอภะเนี่ยไปให้หลวงพ่อหยอดไปแก้วเจริญ
อ่าอ่า
ปลุกเสก
อืม
หลวงพ่อหยอดท่านพูดว่า
ไม่ไม่หลวงปู่สงฆ์ที่ที่ว่าหลวงปู่สงฆ์บอกไม่ต้องแล้วอ่า
อัดไม่เข้าใช่ไหม
อาจไม่เข้าพลังอาจไม่เข้าหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยพี่
อ๋อหลวงพ่อสงฆ์เจ้าฟ้าสารลอยอ๋อ
อ่าไม่ใช่หลวงพ่อหยดเดี๋ยวแฟนแฟนจะเข้าใจผิดฮะ
เขาบอกอ๋อหลวงปู่สงฆ์เจ้าฟ้าสารลอย
หลวงปู่สงฆ์ นั่นแหละฮะบอก
ท่านบอกเออพวกเองเอามาทำอะไรกันเนี่ย
อ่ารถ
เออข้าอัดไม่เข้าพลังไม่อัดตรงไหนแล้วเอามาทำอะไรเนี่ยอัดไม่เข้า
พี่แดงพี่แดงเขาอัดเต็มมาแล้วนะเขาพูดเนี่ยหลวงปู่สงฆ์พูดเลย
เต็มแล้วอัดไม่เข้าแล้ว นี่คือเรื่องจริงใช่ไหมครับ
เรื่องจริงครับเรื่องจริงพูดแล้วขนลุก
เออ เออเขาบอกอัดไม่เข้าแล้วเอามาทำอะไรเนี่ยไม่มีที่จะอัดแล้วพลังเข้าไป
ครับ
แล้ว
ไม่ได้
ครับ
แล้ว
เออ
พระผงญาณวิลาศเนี่ยนะครับนอกจากพิมพ์สมเด็จแล้วมีพิมพ์อะไรบ้าง
ใช่ใช่ โอ้จากหลังสมเด็จนะฮะแบบ
ลืมลืมลืมบอกไปว่านะอ่าหลวงพ่อแดงนั้นจะมียันกลับด้วยนะลืมบอกนะ
โอ้ใช่ใช่ยันยันตัวยันเนี่ยฮะนี่นี่เนี่ยเนี่ยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะ
ยันกลับ ที่เราเห็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมเนี่ยมียันกลับอีก
อ่านั่นนั่นแหละมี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 นี่เนี่ยเนี่ย
มีไหมลองพี่ลองดูซิอันไหน อ๋อยันกลับ
อย่างนี้ก็มีเนี่ยยันอย่างนี้นะฮะยัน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 ประจำตัวหลวงพ่อแดง
ยันกลับ เดี๋ยวต้องดูแล้วยันกลับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ไงครับยันแหลม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยฮะเนี่ยยันอ่าอ่ายันสับได้ได้เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเออเออบางคนไม่รู้เออสองดีครับอาจารย์ปูได้ถามนี้คือว่า
อ๋อยันสามเหลี่ยมผมเรียกยันสามเหลี่ยมยันกลับ อ่าอ่า
แฟนๆที่ติดตามเพจเราจะได้รู้จักจะได้ไม่หลงทางนะบางคนไปเจอเอ้ายันอย่างนี้ ไม่ใช่แล้วมั้งไม่ใช่นะครับอย่าทิ้งนะครับอย่าให้หลุดมือนะเจอยันอย่างนี้อ่ะ
เนี่ยสองคู่เนี่ยมีสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมนั่นเลย
อ่า อ๋อไหนไหนลองดูฮะอ่าอ่า
เนี่ยคุณช้างอ่ะกับคุณแผนดู
อ่า
ยกคู่กันเลยเนี่ย คุณช้างก่อนเอาคุณแผนก่อนมีสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยม
อ่ามียันกลับ
อ่านี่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 
อ่าคุณช้างมาวางอีก
นี่ฮะ นี่นี่นี่ฮะ
เนี่ยคุณช้างมาวาง
เนี่ยยัน
นี่นี่นี่ยันกลับ
สามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยม
อ่า
ผมเก็บไว้เนี่ยแปลกๆเนี่ย
อ่า
นี่นี่นี่แหละฮะเนี่ยบางทีนึกว่ามีแต่ยันอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่ไปเจออย่างนี้ไม่ใช่หรือว่ายัน
อ่าเนี่ย ใช่ครับนึกกับสี่
ยันยันยันสี่เหลี่ยมนี้เรียกยันอะไรครับ
อ๋อ
ก็ยันประจำตัวท่านนั่นแหละฮะ
เป็นเขาเรียกว่ามีชื่อเรียกนะ
ก็ก็ยันประจำตัวท่านเลยฮะ
ยันสอน อะไรสักอย่างเนี่ย
ยันยันประจำตัวเลยฮะเนี่ยนะเนี่ยครับที่ที่สร้างพระผงญาณวิลาศเขาเรียกยันประจำตัวท่านเลย
ครับ
นี่
เนี่ยฮะก็ในในหลงในเหรียญก็ยังมี
นี่
ครับ
อ่ะนะฮะครับยันอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
นี่อันนี้อันนี้ดินเผาก็มี
ครับ อ่าอ่านี่นี่เนื้อดินเผา
นี่ก็สามเหลี่ยมก็สี่สามเหลี่ยมก็สี่
นี่เนื้อดินเผาฮะ
มีมีพระสมเด็จมีพิมพ์ขุนแผน
ครับ
มีพิมพ์ขุนช้าง
คุณช้างนางพญา
มีนางพญา
ปิดตา
มีปิดตา
ปิตาเล็ก
ปิดตา
มีพระโมคคัลลาพระสารีบุตร
ปิตาเล็กปิตาใหญ่
ใช่ครับ
ขุนช้างขุนแผนปิดตาเล็กปิดตาใหญ่
ใช่ใช่ฮะ
คะแนน
อ่าอ่ามีครับ
คะแนน
นี่จากกรรมการสองสี
อ่าเนี่ยแต่สองสีนี่หายากนะพี่แว่นสองสีนี่หายากมากเลยครับ
อ่า เนี่ย อ่า
เอ๊ะพิมพ์คะแนน
เนี่ย
นี่คะแนนเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาถ่ายถ่ายพิมพ์คะแนนหน่อยครับหายาก
นี่ฮะเนี่ยเนี่ย เนี่ย พิมพ์คะแนนนี่ก็สร้างน้อยฮะ
ครับน้อยเลย
ท่านร้อยตำรวจโทประสงค์เจิมพรท่านสร้างเอาเหมือนพระพันองค์ปุ๊บจะเอาที่ขั้นไว้องค์หนึ่ง
ครับ
อ่า เนี่ย เป็นอย่างนี้อ่ะ
เอ้พี่ใช่ดูองค์นี้มันเหมือนจะมียันของท่านมันใช่ไหมเนี่ยด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าเนี่ยที่อยู่จะปั๊มอยู่ด้านหน้าเนี่ยครับดูองค์เนี้ย
อ๋อไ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 อนี่คือว่าเหมือนให้ลักษณะโค้ดท่านน่ะ
อ่าโค้ดอ่ะพูดผิด
อ่าในในเนื้อดินอย่าทำมาเยอะ
อ่าโค้ด
โค้ดจะโค้ดจะตีไว้
เออผมรู้ตอนแรกผมนึกก็เนื้อหลุดเอ๊ะมันไม่ใช่เนี่ย
ครับตีไว้เนี่ยฮะเนี่ย ใช่ใช่ครับพี่เนี่ยฮะ
เป็นโค้ดของท่านนะดูนี่เนี่ยมีองค์เดียวที่เป็นเนื้อดินเผาอ่ะ
ครับครับ เนี่ยบางองค์ก็ไม่มีโค้ดก็มีนะ
บางองค์ก็ไม่มี
ครับ
โค้ดโค้ดก็จะตอกไว้กับพระปิตานะกับก้นพระปิตาทุกองค์เลยนะโค้ด เราจะตอกไว้ทุกองค์เลย
ใต้ใต้ฐานนี่ก็มีครับพระปิดตาเนี่ยฮะ ครับ
ดูได้เลยนะ
ที่ไม่มีก็มีนะฮะ ไม่ไม่ใช่ว่าจะมีทุกองค์นะฮะ
นี่ปิตานี่คือปิตา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยฮะ
อ่า
ใต้ใต้ก้นนะฮะ อ่า เนี่ยครับ
ชุดนี้ประกันแท้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อประกันแท้เลย
เอาเอาแบบนี้แล้วกันใครมีอย่างนี้มาแล้วติดต่อเข้ามาในเบอร์ผมนะเอาให้อย่างนี้นะฮะอ่า
มาเลย ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวมาคุยกัน
ครับ
เนี่ยครับ
ครับ
และท่านใดที่อยากจะบูชา
อืม
ขอรับรองและการันตี แท้ตลอดชีพครับพี่
ครับ
อืม
ครับ แท้ตลอดชีพเลยนะฮะ แล้วก็คุณอย่าลืมนะของอย่างนี้เป็นของดี
อ่า
แต่ราคา
เบาอยู่
ก็ ก็คุณคุณลองคิดดูแค่หลักหมื่นเนี่ย
ราคายังเบาอยู่
หลักหมื่นเนี่ยอ่ะ
อ่า
จะไปหาที่ไหนได้อ่ะ
อ่า
ราคายังเบาอยู่
แล้ว ครับ แต่ต่อไปไม่รู้ละ
แต่ต่อไปไม่หาไม่ได้แล้วหมด
อ่าต่อไปอ่ะ คือ เล่นเหรียญอ่ะผมบอกตรงๆ เล่นเหรียญเนี่ย เล่นยากแค่ไหนล่ะ
ครับ
อืม
คิดดูง่ายๆ
ใช่
เหรียญโลหะมันทำกันได้ แต่อย่างนี้มันจะทำได้ไงอ่ะเนื้อหามวลสารเก่าก็ต้องเก่าธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ครับเก่าก็ต้องเก่าธรรมชาติ
ดูการตัดดิฮะโค้งโค้งไปโค้งมาไม่เรียบเลย
พระมันจะไม่เสมอฮะงาน handmade ไงพี่
ชาวบ้านมั่ง พระเนรฆราวาสบ้างมาตัดบ้างว่างเออเนี่ย
ใช่ใช่งาน handmade เป็นอย่างนี้อ่ะพี่เนี่ยงาน handmade ครับ
เรียกธรรมชาติ
เนี่ยฮะ
อ่า
นี่นะฮะ เจอเนื้ออย่างนี้ยันอย่างนี้ก็ว่านึกว่าไม่ใช่ อย่าให้หลุดมือนะพี่
สามเหลี่ยมผมเรียกกันสามเหลี่ยม
<laughs> อย่า ครับเนี่ยพิมพ์โมคลาเนี่ย
เอ๊ะแล้วแล้วแล้วสีที่แยกนะครับมีทั้งหมดกี่สีครับ
สีก็มีแค่สี่สีอ่ะตีง่ายๆสี่สีนั่นแหละ
ครับ
เนี่ยสีสีอย่างเงี้ยนี่เนี่ย
ครับ
คือมีขาว
ครับขาวเหลืองดำแดง
เหลือง ดำแดง
อ่า นั่นแหละฮะ
แล้วขาวออกเขียวนี่เป็นเพราะอะไรครับ
อ๋อ นี่คือความเก่าเนื้อหาของมวลสาร บางคนก็เรียกเขียวก้านมะลิ
ครับ
แต่จริงๆมวลสารหลังมันสีขาวเนี่ยตอนนี้พระเก็บไปนาน
อ๋อครับ ครับ ครับ
อ่ะ ไม่ใช่ทำถึงจะเป็นก้านมะลิเลยนะพี่ถ้าไม่ได้อายุเป็นหลายหลายสิบปี
ครับ ไม่ไม่ไม่เป็น
มันก็จะไม่เป็นครับพี่ จะไม่เป็น
เพราะว่าบางองค์เนี่ยส่อง
อย่างนี้มันนี้ใช่เหลืองกามารีไหมหรือไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่ใช่ฮะนี่นี่
ไม่ใช่เขียวต้องเขียว
นี่นี่เหลืองธรรมดา
อันนี้
เหลือง
นี่แหละฮะ
เขียว
ธรรมดา
เนี่ยเนี่ยไอ้มันมันมันเขียวก้านมะลิก็จะมาทางโซนนี้นะฮะ เนี่ยเนี่ยเริ่ม
อ๋อ
ทีนี้
เริ่มนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่เหรอ
ใช่ใช่ถ้าเขียว
อ่าไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ใช่ไหม ยังไม่ใช่ใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยถ้าเขียวก้านมะลิจะออกอย่างเงี้ยพี่
อ๋อ
เนี่ยเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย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 อย่างเงี้ย
อ่ะอย่างอย่างนี้ก่อนนะ
อ่า
อ่า
ครับ
อ่าบางบางทีนั้นเราเอาอย่างนี้ก่อนเนาะตอนเราทำ
อ่า
YouTube นั้นวันนี้เราจะเอาเป็นส่วนหนึ่งมามารวบรวมอยู่กับนี้ก่อนแต่วันหลังนั้นจะได้ยกหีบมาให้ดูกันเลยว่าพระของหลวงพ่อแดงนั้นอยู่ในหีบเป็นอย่างไรเนาะ
อ่า
ครับ
ลังกระดาษแต่ลังกระดาษ
เพราะว่านะ
อ่า
นี่ก็น่าจะใช้เวลาแบบว่ายาวไปเนาะวันนี้
ก็
<laughs>
เอาอย่างนี้แล้วกันให้แฟนๆตามแล้วกัน
อ่า อ่า
อ่าให้แฟนๆตามกันแล้วแล้วคลิปหน้าเดี๋ยวจะมีทีเด็ดกว่านี้อีก
อ่า ครับ
อ่า
นะคนขอผมขอดีใจกับคนคนที่เก็บพระพิมพ์นี้ไปด้วยแล้วกันนะพี่นะ
ครับ
นี่ก็อ่าอ่าโมกลาสารีบุตรนั่นเนี่ย
เก็บนะฮะ ใช่ครับใช่ครับ
นี่นะภาพ
อ่า
บางคนไม่เคยเห็นเลย
อย่างนี้นะโมกลาสา
อ่าโมค
เนี่ยไม่เคยเห็น
รีบุตร
คลาสบุตร
เลยฮะเนี่ยก็เดี๋ยวความจริงจะตีมาเรื่อยๆพี่จะ
อย่างนี้เลย นะ
อ่า
ตีมาเรื่อยๆคือจะให้ คนที่ศรัทธาหลวงพ่อแดงใช่ไหมฮะจะได้เล่นสะสมในถูกแนวถูกทาง
ใช่ครับ
เริ่มแล้วเขาเริ่มรู้
พี่
อืม
อ่าที่ที่ที่เอามา
นั่นแหละ
แต่ว่าแต่ว่าอันเนี้ยคือของคุณพี่
มาลงยูทูบ ครับ
เอ่ยเอ่ยน้ำหน่อยครับของคุณพี่
เออเออได้เออเออได้
อ๋ออ่าดำรงศักดิ์
ของพี่ดำรงศักดิ์
พี่ดำรงศักดิ์อ่า
อ่าดำรงศักดิ์อ่าครับ
ครับพี่ดำรงศักดิ์กับอาจารย์ปู
ครับ อาจารย์ปูครับ
อาจารย์ปู
อ่า
ครับนี่คือผมนี่คือไปพูดไปคุยไปไปต้นกุฏิเอาเอาอย่างนี้ร้อยตำรวจโทประสงค์เจิมพรแล้วกัน
ก้นกุฏิ ก้นกุฏิ ครับ
ครอบครัวเขาผมก็รู้จัก
ครับ
เพราะบ้านเขาใกล้ๆกันอ่ะ
อ่า
ครับ
เขาอยู่คู่บอลยี่สิบห้าผมอยู่คู่บอลสิบสามก็ไปมาหาสู่กันตลอด
ครับ ครับ
อืม
อ่าท่านก็เลยบอกว่าดำรงศักดิ์เอ้ยพระพ่อนี่โดนบิดเบือนเยอะนะ
อืม
อ่า
อืม
พระพ่อ ทำมาเก็บมวลสารมาเป็นสิบสิบปี
อืม
เอาอย่างนี้เราไม่เอ่ยว่าเชียเซียนคนไหนก็แล้วแต่นะพี่เอาพวกเขาไปบิดเบือน
อืม อืม
พี่ของศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะ
อืม
เอาของจริงไปตีเก๊เอาของเก๊มาเล่นเป็นของจริง
อืม อืม
ผมบอกตรงๆนะคนที่บิดเบือนพระหลวงพ่อแดงนะพี่ผมไม่ได้ว่าสาปแช่งนะพี่ มีผล
อืม
อืม
เป็นมาหลายรายแล้วพี่
ครับ
แต่เราถือของจริงที่ท่านท่านและท่านเสกของจริงเราภูมิใจเลยพี่
เนี่ย อ่า
หนึ่งเราได้ช่วยกันเผยแผ่บารมีหลวงพ่อด้วย
ใช่
อืม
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 นี่พี่ภูมิใจได้เลยพี่นะก็ถือว่าวันนี้เป็นบุญ
ครับ
นะผมเป็นบุญบุญสัมพันธ์และการอาจารย์ปู
ครับ
อ่า
บอกผมว่า
แล้วพระก็มาจากที่อื่นด้วยนะ
เออแล้วคือดูคนละที่คนละ
อ่า
คนละที่ด้วย
ทางที่ดู
<laughs> ดูเลย
เนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญสัมพันธ์ก็เหมือนว่าหลวงพ่อดลจิตดลใจเพราะว่าอาจารย์ปูก็ทำ
เออ ครับ ครับ
ยูทูบ อยู่แล้ว
ครับ
อ่าแล้วเขาตอนตอนก่อนเขาก็คุยกับผมนานแล้วนะ พี่บรงไปดูเดี๋ยวที่อยุธยามีพระเหมือนของร้อยตำรวจโทประสงค์สร้าง
อืม
ผมจะมีเนื้ออย่างนี้มันเพราะว่าที่ให้
อืม
อ่า
ผมไปดูนี่ไม่ใช่พี่เจ้าเดียวนะผมบอกตรงๆเป็นสิบแล้ว
เหรอ เหรอ
ไม่เหมือน
มีมีมี
เหรอ
มาผมไปดูมาแล้วมันไม่เหมือนที่พอพี่ปุ๊บผมเห็นผ้ายันผมรู้เลย แล้วพี่หยิบไอ้นี่มาให้ดูผมละเห็นถึงผมรู้แล้วเพราะผมจะทุกทีสองวันหนึ่งดูเนื้อหามวลสารอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอด
<chuckles> ส่องอยู่ประจำใช่ครับ
ดูง่ายดูง่ายเนื้อออกแห้งๆเลยอะ
ดูง่ายเล่นไม่ยาก
ก็สวยเนี่ยใน
เนื้อออกแห้ง
เออ
โมคคลาสายบึกเนื้อก็สวยนะพวกเนี้ยพิมพ์สีเทาอะไรพวกเนี้ย
ครับครับ ครับ
ไม่ออกดาวออกเทา
คือคือการผสมสีเนี่ยบางทีอันนี้ดำนี่ก็ดำนะจริงๆเนื้อผงใบลานแต่ว่าไอ้นี่ใส่เยอะไอ้นี่ใส่น้อยพี่สีเลยต่างกันแค่นี้เองพี่ไม่
อ่า อ่า อ๋อ อ่าสวยเป็นคนละแบบ
อ่าสวยเป็นคนละแบบ
ๆพูดง่ายๆแต่เห็นเนื้อแห้งแล้วก็หยิบเลย
อ่า หยิบเลย
หยิบเลย
ก็เนี่ยพี่เห็นไหม
อ่า
พิมพ์ตื้น
เนื้อผงใบลานเหมือนกันไหมแต่ว่าสีสีโทนมัน
อันนี้แห้งแกลกเลยนะ
อ่า
จะออกไม่เหมือนกัน
แห้งแห้ง
อ่าใช่ใช่
คือการผสม ผงใบลานที่ตำใส่ลงไปอ่ะพี่เลยก็ต่างกันไอ้ครก
อ๋อ
อ้าว
นี้ใส่เยอะก็สีดำ ไอ้ครกนี้ใส่น้อยก็จางหน่อยอะไรเงี้ย
อ่ะพี่ พี่แล้วเราเนื้อดินเผานี่มายังไงครับ
เนื้อดินเผาก็พิธีการก็สร้างเหมือนกัน
ความเป็นมายังไงครับ
ก็ก็สร้างเหมือนกันเลยใส่เนื้อหามวลสารเหมือนกันเลยแต่ว่าท่านสร้างเป็นเนื้อดินเผานี่คือจริงๆอ่ะจะลงกรุ
อ๋อ ครับ อ๋อ ครับ
เข้าใจไหมจะลงกรุ
ครับ แล้วดำๆที่ขึ้นมาเนี่ยคืออะไร
และ อ๋อไอ้ไอ้นี่ก็คือพี่พูดง่ายเป็นสนิมเขาเรียกสนิมพระเผาความร้อน
อ๋อ ครับ
ความร้อนเตานี้มันเผาแบบใช้ไฟร้อนมากเกินก็สนิมเขาเรียกสนิมเหล็ก
เหมือนเหมือนเหมือนหินภูเขาไฟอ่ะ
อ่า เขาเขาเรียกว่ามีเนื้อตะกั่วผสมไปด้วยนะ
อ่าอ่า
อ๋อ
นี่แหละมี
มีมีนะพี่
อืม
เนื้อตะกั่วผสมไปด้วย
และเดี๋ยวผมจะเอาให้พี่มาดูนะหรือของพี่มีก็ได้ที่ว่าพระสมเด็จ
เนื้อดิน
อ่ายานวิลาศที่ลงกุแต่ลงกุได้ไม่นาน
อืม
ก็ร้อยตำรวจโทประสงค์เจิมพรอ่ะเขามีเอาผมพูดไหนๆก็พูดแล้วนะเขามีปัญหากันไงเอา
ครับ ทางวัด
ทางวัดเขาเลยขนออกมา
อ่า
ที่ขนออกมาไว้ไหนไหมพี่
อ๋อ
ในโบสถ์วัดสุทัศน์กับโบสถ์วัดบวรผมนี่สาธุผมไปมาแล้วไปดูมาเลยอยู่หลังพระ
อืม
อืม
ประธานในโบสถ์
อืม
คิดดูทำไมผมก็ถามพ่อสองเหตุใดถึงต้องเอาไปไว้ในวัดหลวงวัดใหญ่ระดับประเทศอย่างนี้วัดวัดสุทัศน์อ่ะ
อืม อ่า อ่า
แกบอกว่า พระพ่อ เนื้อหามวลสารพ่อหามาเป็นสิบสิบปี
อืม
พ่อจะเอาพระมาเก็บไว้สักที่เนี่ยพ่อตั้งใจจะทำให้ดีที่สุดเลย
อืม
เอาไว้ในโบสถ์วัดสุทัศน์พี่โบสถ์วัดสุทัศน์เป็นวัดหลวงพิธีกรรมมีบ่อยนี่
ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่ง
โยงสายสิญจน์จากพระประธานในโบสถ์ลงมาไว้ในลังอ่ะลังที่ว่าสร้างพระผงเนี่ยลังที่เก็บพระผงญาณวิลาศเนี่ยคิดดูทำวัดเช้าวัดเย็นเขาก็สวดวัดหลวง
สวดอยู่ทุกวันสวดยัด
สวดทุกวันแล้วพลังจะขนาดไหนอ่ะ
โอ้โหไม่ต้องพูดถึง
ไม่ต้องบรรยายแล้วพี่พลังอ่ะอืม
อ่า อ่า
ก็นั่นแหละคือว่าบางทีน้องๆพี่ๆเพื่อนๆที่จะเข้ามา ศึกษาพระผงญาณวิลาศ ศึกษาให้ดีนะครับเพราะตอนนี้
อ่า
ของที่ทำออกมา
เลียนแบบ
บางคนไม่รู้เลียนแบบแล้วกันนะเหมือนพี่ว่านะ
<laughs> เลียนแบบ
แต่เลียนแบบดูง่ายพี่ดูง่ายเห็นปุ๊บเนี่ย
ใช่
เรียนไม่เหมือน
โอ้ ยังไงมวลสารมันไม่เหมือนอ่ะพี่
ผมก็ดูหลายๆ
คือมันจะสวยเกินสวยเวอร์อ่ะ
ใช่เอ้ยมันชัดอะไรขนาดนั้นหน้าตาของท่าน
โอ้โหทั้งลึกทั้งคมและ
อ่า
และชี้มีตำหนิตรงตรงฐานจะต้องมีขีดอะไรพี่งาน handmade อะพระมือกดมันไม่มีหรอกพี่นี่อ่ะผมจะบอกให้รู้เลยเ
อ่าผมเคยเคย ไม่มีหรอก อ่า
เอาเอา
อา
เขาเ
แล้ว
เอามวล
ขาอย่างนี้นะเขาบอกว่าพระมีตำหนิจะได้ราคาหน่อย
อ่า
อืม
เขาก็ชี้ที่เขามีนั่นแหละ
ไม่แล้ว แล้วแล้ว
ชี้ที่เขามีอ่ะ
แล้วพิมพ์พิมพ์สมเด็จเนี่ยได้แม่พิมพ์จากไหนครับ
จากจริงๆเลยนะวัดระฆัง
ครับ วัดระฆังเลย
เนี่ยอ่ะดูดูทรงง่ายๆแต่แต่ทีแรกอะไม่ไม่ใช่ของวัดระฆังพิมพ์พิมพ์เส้นจะมาตรงๆอ่าจะไม่ไม่ถ้าพิมพ์วัดระฆังนี่จะโยเห็นไหมเหมือนกอไก่
อ่า อาจจะโย จะโยใช่ไหมครับอาจะโยใช่ใช่
อ่าแต่ว่าคนแกะเนี่ยเป็นเพื่อนร้อยตำรวจโทประสงค์เจิมพรเป็นนั้นเรียนเรียนเป็นช่างช่างอาชีวะ
ครับ ครับ ครับ
ร้อยตำรวจโทประสงค์เจิมพรเล่าผมฟังนะ
อ่าฮะ ครับ
ก็ให้คนเนี้ยแกะ
ครับ
คือออกมายุคแรกๆเนี่ยอ่าพิมพ์สารจำกันเห็นไหมเส้นจะต่างกันอ่ะ
ครับ
นี่ถือว่าลึกเลยนะนี่เนี่ยพิมพ์ลึกเลยนะเนี่ย
อ่า
อ่า
เนี่ยเนี่ยออกมายุคยุคต้นอย่างนี้
ตื้นเลยแทบไม่เห็นเลยนะ
อ่ามันอ่าตื้น แต่ก็ดีศึกษาง่ายพี่ผมว่าพิมพ์ตื้นนะแต่ถ้าว่าพิมพ์ลึก
อืมตื้นนี่แทบไม่เห็นเลย เนี่ยตื้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยตื้นเนี่ยเนี่ยแทบไม่เห็นเลย
อ่า อ่าอ่าเนี่ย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 ยุคแรกเลยเนี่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 ยยุคแรกแรก
อ่าตื้น ครับ ตื้นดีนะ
นี่พิมพ์ลึกเดี๋ยวนี้นี่มันก็ต้องอย่างนี้
อ่าใช่
นี่นี่ลึกแล้วแต่ถ้าลึกกว่านี้ก็ตัวใครตัวมันนะ
อ่า ตัวใคร
<laughs>
หรือเกิดไงอ่ะ
เนี่ยเนี่ย
ถ้าลึกกว่านั้นคงหายใจไม่ออก
ตัวใคร ครับ
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยตื้น
หายใจไม่ออก
อ่าเนี่ยเนี่ยนี่แหละยุคต้นเลยเนี่ยเนี่ยพี่ดูเดี๋ยวฮะมวลสารมันขึ้นเองได้ไงอ่ะ
อย่างเงี้ยตื้น อืม
เนี่ย
มาได้ไงนะ
เนี่ย
อ่ะเราก็คงจะถึงอ่าเวลาช่วงนี้ก่อนเนาะเพราะว่ายังไงก็ค่อยมาเจอกันช่วงที่ว่าเอาลังมาโชว์ดูกันดีกว่ามา
อ่า ครับ
อ่า
เปิดลังดีกว่าว่ามวลสารของท่านนั้นปลวกยังกินเลยเนาะ
อืมเพราะว่ามีเพราะว่ามีอะไรครับปวกของกิน
อ่าอ่าอย่างนี้ผมจะบอกพี่นะทำไมพระ
ครับ
เนื้อหามวลสารใส่ว่านร้อยแปดชนิด
อืม อืมหอม
กับ กับพระที่มีสารเคมีพระที่มีสารเคมีพี่ปลวกมันไม่ขึ้นหรอก
อืม อ่ากลัวตายกลัวตาย
เบสิกง่ายๆเลย
อ๋อปวกกลัวตายเหมือนกัน
ถ้ามือตัวตายเนี่ยแต่ถ้าว่าพระองค์ไหนก็อ่ะเราก็พิสูจน์ได้ว่าแท้หรือไม่แท้ถ้ามันมีปลวกขึ้นนี่พี่เชื่อเถอะพระองค์นั้นอ่ะมวลสารว่านร้อยแปดแน่แต่พระอันไหนที่สวยๆแล้วก็ปลวกไม่กล้าเข้าใกล้
ใช่ อ่า อ่า
อืม
อ่ะอย่างนี้
อ่า
ถ้าอยากได้ของดีมาที่นี้เลย
อ่าได้อ่าพี่แนะนำตัวอีกครั้ง
อ่ะมาที่นี้เลยนะ
อ่า
อ่าพี่พี่พี่อะไรครับอ่ะมองกล้องหน่อยฮะ
มาที่ช่องรายการของเราเลยเนาะ
อ่ารายการอ่ารายการของอาจารย์ปูเนี่ย
อ่าปูปลาเครื่องนะ
อ่าปูพระ
อ่า
แล้วก็พี่คนนี้
เครื่อง
ที่แว่นศาลาสองครับเขาเรียกแถวนี้
พี่แว่นศาลาสอง
เราอยู่ที่ศาลาสองในวัดท่าซุงทักษิณารามที่บางไทร
อ่าบอกชื่อวัดไปด้วย
วัดท่าซุงหรือวัดข้างคาว
บอก เบอร์โทรไว้ด้วยนะ
เอ่อ
อ่ะให้ติดต่อกันไปเลย
เบอร์โทรผมนะศูนย์หกสี่ห้าห้าสองห้าห้าหนึ่งห้า
พี่แว่นศาลาสอง
ที่แว่นศาลาสองอ่า
หรือวัดคังคาวอะไรนะ
อ่าวัดท่าซุงทักษิณารามหรือวัดข้างคาว
โอ
มีข้าง้คาวแม่ไก่ครับที่นี่จะมีข้างคาวแม่ไก่อยู่เป็นพันตัวอยู่ในวัดนะ
โอ้ ก็เป็นสถานที่เที่ยวด้วยสิฮะ
ที่ท่องเที่ยวพวกขี่จักรยานมาบ่อย
พาครอบครัวมาทำบุญนะโอ
ขี่จักรยานที่ท่องเที่ยวมาบ่อยเดี๋ยวขากลับไปดูได้ผ่านมาก็ยังเห็นเลยมั้ย
้ดีมากเลยพี่ ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไป
เข้าไปดูเข้าไปดูเดี๋ยวก็เดินเ
อ่า ขากลับ
บอกบอกเบอร์ด้วยเบอร์ด้วย
ข้าไปดูครับ
เบอร์เบอร์คิง
อ๋อเบอร์เบอร์เบอร์ผมเบอร์ติดต่อนะครับศูนย์หกสี่ห้าห้าสองห้าห้าหนึ่งห้าครับโทรคุยได้ตลอดเวลาครับมาดูได้ครับอ่า
อ่ะ
ได้ความรู้
วันนี้เราก็อำลากันเลยเนาะเพราะว่าใช้เวลานานแล้วเนาะ
อ่า ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดูข้างคาวแม่ไก่
ได้ได้ได้ครับข่าวแม่ไก่ไปดู
อ่ะ สวัสดีนะวันนี้
ครับครับโชคดี
ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับ
โชคดีโชคดีโชคดี
สวัสดีครับพี่เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะฮะคลิปหน้าตามไว้แล้วกันฮะเดี๋ยวจะมีทีเด็ดฮะ
ครับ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  โชคดี อ่า
ครับครับผมครับครับ
ครับ แฟนๆนะโชคดีทุกคนครับที่ดูรายการนี้
ครับครับถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนครับ
สาธุ
ครับ ครับครับครับ
เออ
อืมโอเค